วอนี้ฮาเลยกอลอเนาะตาหารใหญ่ดือยอแต่เดียดาพาทิชัวเกบ้าเนาะอยากแต่ช่วยด้าละตาหลบหลีกเพ้เมนซือกันหน้าบัวตะบูบาดือดัสเซียบ้าเนาะตาหลบหลีเลยอยากแต่แค่เพลอเนี่ยอาบ้าขาวดาเลยทีโกลออ้อกัยอเนาะทีโกล้อหลักจ้าเนี่ยเมนซือหน้าหัวดับบลูบลูเชเนาะ မဲနာဟူပါနဲမင်းစဉ်းနာချီဟာလတိကလိုနယ်လာကကြာလောဘာညောနဲနော်တဲဘာတဘလဘလောညောလောသီလတိနဲနော်ទីနဘခေါလာလောစီနော်ទីနတဒအာအတျောဘာနော်ទីနဒေါဒေါလောအစီနော်တဲနော်နဲအပေါទីသေမือနော်အစတီနဲအခုနေဝတ်ဆုကေစအပေါနဲနော်ဒါလောအာទីကလိုဘနောလာကကြာနော်ดေါကကြာနဲအပကဲပ้อมမือတဲဒါ อากาศนั anyway, ้นหนาบลาดอวัยยนี้อได้เนาะเมื่อเราพอดูอะไรคีดดูเนื้อหาดตาจุดตาน้าโตระบาเนาะตาจุดตาน่าเราจะาเราเจอไดเลยเพรสาวว่าเนี่ยแต่เปลี่ยวพศาเนาะอาจจะภาษาเฮียวพสาเลยเราลึกทีเพียงี่มาเราดูอาจจะเปลี่ยได้เลยที่เนื้อละกจารเลยาแล้วน้องเาคนนี้พอเราอัลลอสีดูเนื้อหาดเมื่อพอดีเราบุยข้อเมื่อวันนี้ อายุท่อข้อเด็ดสลยพอขอดื้อส u ชา a ซ i ้เอ่านี้่ะขอดื้อส d ้างซุ้ยเรดูขอดื้อสาโป o ะอตาชาบลออาพอทีแกบลอล้ออนด้านนี้แต่ด้นเนาะมัไม่รู้สึกอาพ่อเดินหนาว่ต่เรเนาะเลททีกลเนี่ยทีอาว่าได้หงุตาตะลุ่ล้อล้อเาบอเนาะล้อี่อาวก้มือนี่้อดน่เนาะาวด้แล้วเรจเะ ดอตาเกตากลเนียมีะไมีบาเนกนาว่าเลยตาเตลก็เตลีอะเพลนเนาะตาเตลกเตลนี่ยมีตานกโกลนาะแฮเกียาแพอยูกาปูล่เอาไวแพบกกปล่ะเนาะอกโกลอาวอกโกลาตาลอแพภพาสีเจริญเนาะพาสีเจริญนนองแขมเนี่ยได้ละได้ลล้วอย่างเนี่ยเอาไว้แกล้มือแกล้มมือแกล้โบเนี่ยออะไรบ้าเนา เอาไมตปูมตักานเนโออาเบาเอาไวปนญี่เอาไว้ดูแเนาะอะคืออะสวยวิเขตหนีคนรอเนาะตีเราเพเอาไวนนี้คนา่ปุ่ปาเนี่เนาะบลออะซเมตโตระเดตดดคลีเนาะโตระตรอด้เนี่นาะโตเชเนี่ยอแเที่นีคนเนี่ยโอ้เาวิยาวอเนี่ยวิทดาดูบลอโอเลพิเจ อาอ้่าได้ละรัวโอละปลิกเตโอเพที่นีคนในล้เนาะดดว่สเซ่ผ้าในโอ้เรามือคืนคแล้เนาะหรือล้สตัสมูลเตัวเผามาอที่มอหน้าเนาะเดบ้าวราแต่บอลเนี่ยได้ปโกซาเซ่เนี่ยเราปูเวแล้เนาะอาเรปูเวลบอลรเาลือได้ทีนเนาะแล้วพอที่ไปให้ไม่ยานในแต่รอทีน อ่าปรตูเคซาปัวโมปารุนเดชินกวาลาเตาเลทีกลอบคอนเน่นนะควาเววพอซาลือทนเน่ะโอโอราเดือพศัลมืดงานเอาเเราตาเวกเนะลาพอาเพอศลาเนี่ยอดบเอเซอร์เนี่ยที่อาเระตาเวกอาพออทีดเาลอาออเนาะก็ประตูลาดาลอเออบลเรเปร์เฮียเนี่ยพอทีเซมนน้อยจเนาะ อาซือซานะปอติซึมือนอซาลอลานะบลอเทียนอลออูรากะเลมาเตอนอดะอะโพละปอติดะอวะลอเอเจนอวะดาเคียนเนี่ยลออึบลอวะซับกว่าเอวะซับวะโพซาซาเจเลนอปอติซึมือนอดะโอลออึบาแลนอบลอดะโพอยู่ลอลอและอาซือแลอยู่คือเล่าโพซาซามลอเดคือดาบ้าเนี่ยเนาะคือดาบ้าลอเนี่ยให้กินมาเตอดะชอบล้อดะทีลอเนอะมาเตอดะนี่คือกากี่ลอเนาะ อาไว้อ่นน้อมมื้อละรอเออโคตตวเต่านี่เอาไว้อาซือมาเจอวาสะสมดนี้ละบ้านเนาะอาตี่ได้แน่อาตี่แล้วเราดูโพซาโพลาโอมวยเคียเนี่ยแตเปียรได้แนเาะต่ว่าเป็นนอเนี่ยอาศาลอเออรอไปช่วโมงกรลังมาเจอวันนดอะไปลวปปเลวพวกอทีบลออลาตายโยตี้วลาข้อนี่ยะโพธาเนี่ยเตเปียวิเนี่ยพอสุขีซาพอดุนเนี่ยหนาวพอาหนาวก็บบนน

รอปะคือคือด้านนตสกิซมาเนีตาลรทอพพอยเลอร์ตาเชิรล่าคออคอเนี่ยนะรอโอโอเนี่ยลาเบนเนี่ยบูกันเลยอะูสรางล้ออทีเดียวนะแต่ร่าคลีเดเบนเนี่ยแฮททอดต่อไว้ท่านเนี่ยแฮททอดตัอไว้ตลอดทาตอนเนี่ยเดอะประกอบบัตรราไว้แต่ร่าูสาอเออเนอ บรอเอาคลิปนันเดาปปตเตูร้าแพ้า้นนี้เทียบเราเลยอยู่คือก่าวเราโพสต์หลอเอือนเลยอยู่คือก่าโพต์หลอเอือนรอเดพอที่รอะไรมากิมาวแพ้พีอาโอ้ปในพลันเนาะรอโพสต์โมเนีแต่เปีได้เนี่ยแต่ไราไปให้รอตาเดวชัโมงกันเลยชาแรกในตอนเนาะเต้บืต้ือเราบ้าราเรตืตเราสชั่วโมงสละสก้อมีเรอสกอาสโพนเนาะ เฮโอเนียาคลขี่ดีดไยบลอาโพเนล้วไเนเลโอบลดอจรอตาอตาออดสากอเมดสาโพนาว่กบสุลหต่ละทีเนี่ยบลตเลกวาจุอดพดคาเดืารสุกุศกอเจ็บานอตาโเนี่โอราเดชิคินีลยนาะควอะอทิซมืนอดบอควาหรอสาโพอเดืวาหที่าเดอดตายเตเน ลอษาลัวเนี่ยเวนอวานี่เฮียพอที่ค่ะอาวานอวาเตอร์คลือดววานอวาคลือะรล้อือวด้นนี้ดันเนาะลอเดอะวเตอร์เออที่ลบอเดอเอาลากจักทอตอเกเบาละาวิตานนาดูดูทตอในเวลาีลันี่ยดูเนาะลอเดอโอโอเนี่ยอสเตเดกอละซาตาเนี่ยเดล้อก็ยาลยเจนะเอ้ยยี่ออานีสอบลเนี่ย พอเด้อว่าปรเล่ะเด้อเปรียเพมื่อนตลรอทีลออทีดาว่าลอเออะดอเนะเราว่าสารเตะดอลีว่าเธออืมตาวิตันน่ะดือเอาวก็แอ้อยพวอะเนาะรบ้าตาเนี่ยเเมื่อห้ว่าเนาะเมื่อรกด้ทีโอเวแพทินีเทนี่เนาะเราเจออาเจราคลีในแพโตข้อเน่ย บลอชมว่าแกเลาะคว้าอักลีนะบลมื้อหาลิจิบบลอวันแลแพตัวคอโตคุถ่อนี่เด้ออันละที่เราพุทธสารกาเวพุทธสารเนาะดุดุบาเนาะฉีกลอดเวตอแผ่ตัวคุถ่อนี่เด้อกอคว้าได้ตลอดลาบาพุทธสารขุชุตะผะกอเนาะบลวันแลขอบอทอบอทออะแกเลคว้าทีราเนะดา

บาร์รัพุทธาเพที่เรตัวคู่ตัวทอคียในรอดลวเนาะเพลวนี้เนาะพอดูโพลวอโพลุเนในปริญญปพอโพลสตันในวัยเล่ลลลือทีนอถกาละบาเนาะไม่ไม่ว่านอโดนในไม่รอไม่รอลือทีเนเล่ลลือทีตะพพตะโพเนาะบ้นแล้วได้เคียซอร์ในจกรเตรล้เนาะเล่ลลือทีเนจื้อซาเดสอลนบุลบาเ แล้วว่าเราลืบลบลละลืบเราหากีท่อลนะบลออออาไเจเนอรอาไวท่อเราได้เลยคีลาตะลานาะคีลาตะลาเราเนี่ยเอาไวอสูเตเตวได้เลยล้อก็ยาลยเนาะแฝวาทีทีกลัววายอะนนล้อก็ยาลพอพูดว่าเรางพอพูดพูราะลที่ล่มืนาคอด้ลอมาลเนาะพอเื่ออบะ เราอโ,อโอเดอคิดซอซอมาว่าที่ทอบทาได้เนี่บอกว่าเราไดโจเดอะอัป,ปุลลปุกเลดาดาเ,เ,เ,ออเดลออลโอชีบา,านอะว่าวเออเวเดอเราทีเราเนาะโอ้เรได้นี่ตะเปลราขีเล่าวาดป่ะได้เนี่ยแตวโอ้ตะลาบล่ยเนาวะว่มึงนะพอได,ด,ด,ด้ตะล้อเออตะเลทีเรวเดือว่าดูพรวโพแหนดูเดืเตลาสานเนาะ โอ้เจดือดบ้าละบ้าดไวโอ้เมีานมาไมีว่าดือต้าวิตันนาดือ่อ่าเมโอเลทีกลาเล่นโรดือดไวอาก็มาซีบดีโพโพลีเอาหรือหรือหล่อดอะไรเมียก็ออดเดี๋ยวเงยเปิดกับเปิดดูไปสิยาบ้าเนาะอ่ะคนในก็บ้าแลยคนในสอบบุสอบคาให้น้อจินอหาะเข้าเวลานะเราวันแรกเราเพียร์เลยโอ้เนี่ยนะ เลลสอขาโอลาเดเตปตปลานาะเตกอาตาอุปโรนเนาะเรซืเตลาสเนบ้านเลกเกเนือสอคาลามีฮุซาพลาเดอร์ด้วยแกอนี่แหน่อหาไดาตาวิตานาดูเนเนอะเรมื่อนี้มุอซอบ้าลรเดอบดูโพรวโพรเนพอะเดีวตานเนนมาเราไอเมคทีโคมาบูมาบาวดาตาน เอารนเนรเาพอลซีวีเดูเนี่ยทีเนาะบลอเรนเนราทาวิตันนาดูนี่ทีเนาะบลออซิมารา้ละโทเรเบเลาละเอาคลีเดเเนาคลีเดเนี่ยตัอย่โทเน่นะบลอซอคาลามีฮุซาปลาดปาเนี่ยเด้อทีนอร่าละโทบูเราทูาราทา แม่นอนหาแวะแม่ก็พ่อแวะเดยเบานอนอะคลีนเน้นนออรอ่าเนีรอรอทะเลตัวทะเลาวหากีท่อหากีท่อหาีท่ออทะเลารเนาะเอาไว้นอทอนออด้คลีนเนตารอลาไให้เกียวแต่นอมีบ้านเนาะคาบ้านรอแล้วก็เปอร์ชอเดาเอาีท่อเปอร์ชเอาไวน ก็เป็นดวนะิวันาารนอเอวอแตละอเนะปรวพนดหกวาด้ยันเนดอดูเนี่ยดระทีกลนีเนี่ยรวพแหกดจบาเนาะลเนลนี่เนาะโอแล้วก็รู้ข้อเนาะก็รู้ข้อกวาด้เดคาเดเนาา่าตวิตทนาเดอดเม่อเอาวอาตาบาลอบาคลีอเนาะอาตา หาแตาบาววฟด้วยแล้เด็ดซอลละอาสู the ้เมือสเมือเดบ้าเนาะดดนแดกรู้คูนี่ยสิ่งยัางเราส่ละส่อขาโอด้าาปาเนาะส่อขาตาปาในเดือเอาแอบอันน่าเาด้บุจะลอเนาะสิ่งยางสิ่งขอเราส่อขาปาเนี่ยอะกพิลาพิากพลาจีในสิเนี่ยพิจาตีด้วีรวัดบโคดเาะออ อาเจอได้แพที่นี่้อเนาะบ้านเราวอเนอร์จิบ้านเราไเนี่ยเอาว่าวอจะแผลว่าได้รลาด้เอาไว้อ่าตีได้โทรอาเกฮิตโทรยอนแท่นเนาะโอได้แพเอาไว้ค่านิติแน้เนี่ยเรากรู้ค้อะไรคือยงเราสอา่เนาะสอคานี่อบคานี่แด่แห่ได้จีบ้านเนาะก็รู้คคือไงเราว่ากันแน่ว่าจะเกดก่อนเราเดอว่กเรยะขี้รอเนาะ เราเลือยแวานเนี่ยแล้วคู่เราได้กระปีแล้โลแพรเอา้อ่าโอตาลอกับปลาเนี่ยเนาะบเรอ่าอ่าเบอร์อ่าเบอร์อ่าเบอรตีไ้เหืว่าได้เหรอนี่ยเนี่ยตะกุยล่าเนี่ย่เราดมาว่าได้ล้ลืออูเนี่เจอตีเด้าได้หนาะและตืบนะเนี่ยนาอเมซอคาแล้เนาะหาได้แล้วูคตัวดูในเดือเอาไว้กบุกลลิเนาะ อรยากกัหอปารวอพเดเนีเกตบเลอลในที่อุรพัอะเดเนาะกว่าร้านเนี่ยอะไรตดาเนี่ยว่าเราเยนารีเยนาริเบลลี่เนาะมือหาเราเท่าเลยบล็อตคาดปาเนเตอว์้านน้เนาะไอเนี่ยสรเลยหลอพ่อเนี่ยได้ตาวิทานาดูเนี่ยเนาะในที่เจ้าบอาพ่อสาขีเนเนาะแต่ขีกาเจ เราเปรีพนี่การละก่อนเนี่ยเลยพอได้ซาขาปาในคีนอะเปเรละกลางกลานนไม่ได้ผมมือสีไม่ได้กาในล้เนาะเอ่อพูดสามมือสีกลางในปาเนเนาะแกเปรียเนี่ยเลยว่าเราได้ละรกอกัาเนาะอรือว่าเราได้ละโทบูเี่เนาะว่าเละโทบูเราเดอปาออคลียนในโนร์เรคเลียลาเนาะเราซอขาปาในทุพราวานี่เนาะ เอาคือถ้าถ้าเลาที่าต่อเล่าถากีวนี้เนาะเอาไว้ก็รอาอามบหปาหรืออาตระตมาหรือเอาไารพูดากตัวลาจวนด้าวด้วยเนาะก็รอานี้เนาะด้วมาเจอว่าไวได้กี่เนาะเอาไว้บอพด้วยากบ้าแค่ละาวิตาหนาเดียมาสีมาชอเนาะเอาคนนี้ ตาวาจูมอนเนมอเครอวาร์สลัดดอร์กาติฟาโดรคอเนราวาเนบาวาวาตาวิตันนาดินีอาวเดซอพอนเนกะนีมอนบลออัตทุปาดาเนมลออัตเตราปะลีตานะเนลารคอเนโนไอเนราฟัมปอมิอาวาวอคลีโนมิเลลอ เลลอเลอเอาไว้น้าหูตาขี้ลอเมเกฮหายท่อไมเกเน่นาะแพซาชินอ้ออาถุตยาซาบิล้อแม่คาเน่นา่ะนั่เส้นแน่นาะเอาแวกเจลอตาตาดูหมอเอาแหวกตะเปลาตีแหวกเกล็ดสอดถาหัวโพดูเนีแล้เอาโบเบอล้อแลอตะคุยลาอคานเนาะเอาอุลลือลือลาอูปาวร์ได้เนาะเจลอเด็ดสอดแขวนได้เนาะ เราเดินร้อยสอตายโยได้เมโอเนี่ยเนาะเดินต่ายโยลืมเม่เชอร์เนี่ยได้โยถือได้กี่เนาะได้ไปไเนเราไปล่นเนี่ยดื้อเราได้เนาะไปเล่นดื้อเราเราเดือเอาไว้สอขาปานเนี่ยบี้เราเมอาทัวร์ยาวเราทุพาราเาละสักีพนเนเนาะเรานอตขีนันชร์ลเล่เเล่เเล่เเนี่ยแต่ให้เกียติาไมมีบม้านเนาะ ม,มือมือเดือาหพาดัวลี่เนาะเยนาริเบะคือนาเรลี่เนาะรอรอรอในทัเลด้าดวงเนี่ทะเลดวเราเดออซื้อฮกิท่อกรดอกไฮกท่อไฮกท่อไฮกท่อนี่ลลดอดอย,ย,ย,ยดือดา้าแพเอาไว้เพียแม่ยานเนาะเพียรเพื่อแม่ยานี่นนานอาว้าอลูกลตาโยด้าลือลอเนาะตาโยด้านลือเราเด เปเลืเนียแต่มารกอนเนะแต่โยลิลเรเบลอือถอเราก็ยอก็ยอก็ยอเนีนาะดืงเาแต่ดืเนี่ยพราบรอซื้อเถอราได้ละอ่าคลิปูเนียเนาะแพ้ลกันเนียถือได้แต่นี่เราทบบาแต่โจได้เพาว่าคลิปเนี้เนาะด้วยเบเตอร์คลีเนเนาะเอาพ่อนี่ถ้าดรื่ยเนาะเราเบอรเตอร์คลีเราว่าอเถือเราเดือดตาคํามตีไปแพ้คลิปูเนยเนาะกวได้ดเนาะถ้าดือเนี่ย ลืนเนี่ยบีบาได้ตลอดดูเนาะตลอดูเนอัดเทโซดาอุปสรคขีนสื่อนี่เลยเด้อารมณ์เปลี่ยนด้วยมาเนาะอารมด้านเนี่ยมโลมโลอ่ะเอาเหงาอาร์ด้านเนี่ยมาสามมโลมโลอ่ะแม่ซาเดมโลมโลเนาะอัดเจอข้อพื้นกันเลยเด้ยบลาอัดกอบุณิอีกกันเนาะในที่อเมจูจูเนี่ยอเมจูเล่อเอเดบอเดเบเดเบเดเบเนา อโคชูเนี่ยลอยากระกระือผาท่อเนาะเอาข้าโอ้อากอโอ้อโคชูเนี่ยจะได้นีลบลีลบเผือกมาเนาะลอดูลซื้อกบดรอเรเด้อสักขาแนวแไว้จอรอยแม่เ้อแกเฮคอควาเด้เนาะสัขาในคอเตอร์นี่มายว่าถ้าน้องมีเด้่าเอาผลลีละอาผมมือสีดงเนี่ยอาสารเมื่อเนาะเอปืเราถ้าเดื่เนาะเอาดอกคัพเปลัพ่อผาด้วยเนาะ ยอตีเาวตดเนี่ยพเนพลอได้เนาะพลอว่าตล่เตัดดเนี่ยยอดตีเราดาลอเบลได้จุวยเดี๋ยวอบโลรยีลานด้เนี่ยบอกว่าเวลาทีทีละครเนี่ยเนีอาเกว่าตาหัวโพดดูได้เวาะตาวโพเดี๋ยสอบโพสันลูกเวยได้เนีลานะตาวโพดเนี่ยด้วยงางเจวบ้างเม่อูละทีกลานี่เปื่อนี่เปื่อนลาเล่ดูว่าจะเสียบารเว้ยนะ ชาคลือกาวเน่ชาคลือบีกาเวอร์เอ่ลอกจูลอกเจดอได้ดูยงเนาะถาเราเวอระหืเอาาเราพอดนะลอโว่าเทิกละคนนเนาะตาวีตันนาดเนียคดกอวัเนี่ยถาผัววร์เาเราพอดูเนี่ยคด่มาฟีดอลดเนะบล้อรพแล้วขอบคเลขคนี้โดเนยเนาะ นาฮูาได้รอาพ่อท้าวิิทนาดินเนนี่ลีเนี่ยว่าพอควาดดูเนี่ยโอระกัดชีดชีบแลเนยพูเราได้ล้ทีกรารอแฮกอได้แล้โทเบนเนี่ยโอราเนาะแพซสกาแล้วเปเลียเป็นลี้ยได้เนี่ยเราพูแฮทอเนี่ยมาสาวควาไว้ได้ทาละเดือนนะเราบ้ารอยาเนาะแต่เอาไปโทเบนบุกเราพอเาะเราสกาเนี่ยแว เมื่อวันนรกี่ว่าีเทาลกโคโคนะคีเท่าลโคโคเราดเหตดุกว่าเวลาวันอโพดเนมแล้กว่าลนนะบล็อตเตวายอนี้แหวคืนในกระเป๋ากระเบละอัศวอัละเพื่อนอะบลวาให้จอเนี่กระเป๋ากระเปอัออละเพื่อนเราดอัจยเราได้ตาเดือนโจแกกะเป๋าเนในปุ่นี้เนาะบลอเฮีนเาปีว่าวาอ่กวเราได้เลยก๋ว อูรอละได้เลอตาอูตาปอรอจะตีเท่าด้เลยเรือลาอูได้วินน่นะรเกี้จเป่าได้รพิ้นแน่นอะโดแพนแนนเด็ดด้อากิวได้แพเพียบเลยปุนเนี่ยตาเชอรก็ตอ์แพ้ในคะปอมมาตากระซอปากแกนนักเข่าด้วยเนี่ยและโดราโกเนี่ยให้โดไาเดีเนาะมีเมคานี่ยดูเมกกระเปิดระพลเนี่ยโอเดียโรระบาดูเรซิอาบ้านเนาะ เมตาลอล้วตาแฮกเกลสาลอนี่โอราแพยบกโปูใน,นล,นนล,ล,ลเอเนะาะดอตาลบหรือเพือดอากาเตอร์ไดเพลอเนาะทาเลือกกาลอ